โอ้ สวัสดีครับ วันนี้มาที่นี่นะครับ ติดรั้ววัดเจ็ดยอดที่เชียงรายเลย อยากมากินข้าวมันไก่ครับ แล้วก็ผัดกะเพราที่แบบว่ามันต้องมีในตำนานน่ะนะครับผม ก็เลยมาที่นี่ อยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหน ไปไปดูกัน ได้มาแล้วนะครับกับข้าวมันไก่กิมเฮงสาขาสองนะครับผม ซึ่งสูตรเนี้ยเขาบอกว่ามีตำนานนะ เออ ไก่ก็โอเคนะ เดี๋ยวขอกินก่อนนะ อืม ละมุนมาก ข้าวอ่ะ แบบเขาหุงได้พอดีนะครับผม ตัวไก่เนี่ย ผมว่าก็ไม่เละนะ ก็ที่สำคัญคือไม่ทุบนะฮะ หลายคนเนี่ยเลยไปกินร้านแล้วเจอไก่แบบตีอ่ะ แบะแบะอย่างเงี้ย แบะอย่างเงี้ย ร้านนี้ฟินมาก
ดีครับ
เสียง
ครับจีเฮงครับ
เห็น
อันนี้ซ่อมหรือว่าอย่างนอนอยู่ต่อหน้าอยู่ข้างหน้าคล้ายๆฤาษีอ่ะมาเข้าฝัน บอกสูตรฮะจริงๆฮะก็เบ๊ใจนะแต่มาเข้าฝันสองรอบ
ถ้าคราวหน้าคิงขอหวยที่ห้ากันเนี่ย
โอเคเลยเพื่อน
เออ อร่อยหลบมุมที่เชียงรายเป็นร้านเล็กๆในหมู่บ้าน ในซอยตรงข้ามกับโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์มีตำนานนะครับ ตำนานน่าตื่นเต้นขนาดไหนก็ขับรถเข้ามาในซอยนะครับ ลึกลับนิดนึง ว่าแต่เฮียไปซื้ออะไรมาครับ เปรี้ยวปากเลย
สวัสดีค่ะ ร้านข้าวมันไก่กิมเฮงนะคะ สาขาสองค่ะ อยู่หน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ หรือโรงพยาบาลไทยค่ะ อยู่ในหมู่บ้านพิมทองค่ะ
แล้วทำไมถึงมาขายข้าวมันไก่และผัดกะเพราครับ
ชอบกินชอบกินมากกว่า
อืม
ชอบกินข้าวมันไก่กับกะเพราแต่อยากให้คนอื่นกินด้วยคิดว่าหาทำอร่อยนะสูตรไหนเนี่ยส่วนมากจะขายออนไลน์อืมผ่านทาง Grab Shopee ไลน์แมน
ร้าน เก้าอี้นี่มันชิวๆค่ะพี่
เอาไว้กินเบียร์
อันนี้ไว้กินเบียร์กินเหล้าครับ
เออ ข้าวมันไก่กินไปแล้ว ก็ต้องขอลองกินผัดกระเพราหมูสับไข่ดาวบ้าง อร่อยมาก นี่แหละครับที่ผมตามหา โอ้ อร่อยมากเลยนะครับ ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่าตัวกะเพราของเขาเนี่ยเขาทำน้ำซอสเอง แล้วก็มีความโดดเด่นที่ค่อนข้างชัดนะฮะ แล้วก็ไข่ดาวเนี่ยมันคือไข่ดาวที่ผมถวิลหาเลยอ่ะ ผมบอกได้เลยว่ากะเพราไข่ดาวนะ ถ้าคะแนนเต็มสิบผมให้ เก้าจุดห้า เลยนะครับ ผมขอหัก ศูนย์จุดห้า คะแนนกับเก้าอี้ เพราะว่าเป็นเก้าอี้นั่งกินเหล้านะครับผม แล้วในส่วนข้าวมันไก่นะครับ ก็ เก้าจุดห้า เหมือนกันนะครับผม เนื้อ เนื้อสัมผัสข้าวได้ ไก่ได้ น้ำจิ้มได้ แต่ติดตรงนั่งกินนี่แหละ ผมว่าสั่งไปกินที่บ้านเถอะครับ น่าจะสบายกว่า ยังไม่จบนะครับ ยังเหลือเครื่องดื่มอีก โอ้ ชงเฮง กินแล้วเฮง